เด่นบนร้อยสิบหน่วย สูตรที่ห้า งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ด จับง่ายๆครับให้เอาไปจับเป็นสามตัวโต๊ด หรือคู่โต๊ดก็ได้ แล้วไปหาอีกตัวหนึ่ง หรือจะเอา สามตัวโต๊ด หรือเป็นหวยแพร ก็ได้นะครับ อาจารย์ก็จะลงข้อมูลให้พิจารณา อยู่เรื่อยๆ สำหรับคนที่ติดตามอยู่เสมอ ก็จะมองข้อมูลออกนะครับ สูตรที่ห้า งวดที่หนึ่งเด่นหก กับเจ็ดออกสี่เจ็ดแปด ได้เจ็ด หลักสิบ งวดที่สองเจ็ดกับแปด ออกแปดหนึ่งสอง หลักร้อย แปดหลักร้อยนะครับงวดที่สามเก้ากับศูนย์ ออกสองศูนย์สอง สองศูนย์สอง หลักสิบ เป็นศูนย์นะครับ งวดที่สี่หกกับเจ็ด ออกสี่สี่หก มาหก หลักหน่วย งวดที่ห้าเด่นสี่กับห้า ออก สี่ห้าหนึ่ง มาห้า หลักสิบ งวดที่หกเด่นแปดกับเก้า ออกเก้าเก้าศูนย์นะครับ นี่มาร้อยสิบเลยเบิ้ลหน้า เก้า งวดที่เจ็ดเด่นศูนย์กับหนึ่ง ออกศูนย์เก้าเจ็ด ใครที่อยากจะสมัคร วี ไอ พี รายปีนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี เศรษฐีพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ แอดไลน์ รายปีครับ ทั้งหมดยี่สิบสี่งวดหนึ่งปี จาก เก้าพัน ลดให้เหลือ ห้าพัน นะครับ อาจารย์จะคัดเลขเน้นๆเหนื่อยยากแสนเข็ญ ส่วนรายเดือนก็สมัครที่ใต้คลิปวิดีโอ ได้เลยนะครับ วันที่แปดเด่นห้ากับหก ออก เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดมาห้า หลักสิบ งวดที่เก้าเด่นสี่กับห้า ออกห้าสี่สี่ เห็นไหมครับมันมา ครบ งวดที่สิบเด่นเจ็ดกับแปด ออกเก้าเจ็ดเก้ามาเจ็ด สิบเอ็ดเด่นสามกับสี่ ออกหกสามศูนย์ หกสามศูนย์ วันที่สิบสองเด่นสองกับสาม หกสามเก้าห้า สามมา หลักร้อย จดไว้นะครับ แล้วเอามารวมกันเป็น หวยแพรก็ได้ หรือจับสามตัวโต๊ด ก็ได้ครับไม่ต้องไปปักหลัก ออกหกศูนย์สาม สามหลักหน่วย วันที่สิบสี่ห้ากับหก ออก หกสองหก หกมาหลักร้อยกับหลักหน่วยเลย วันที่สิบห้า สี่กับห้า ออกสี่แปดหนึ่ง มาสี่หลักร้อย วันที่สิบหกเด่นห้ากับหก หกห้าเก้าแปด มาห้าครับหลักร้อยอีกแล้ว อยู่ตรงไหนแล้ว นะ วันที่สิบเจ็ดห้ากับหก ออกหนึ่งหนึ่งหก หกมา หลักหน่วย หลักหน่วยนะครับ สิบแปดหกกับเจ็ดออกหกเก้าศูนย์ หกมาหลักร้อย สิบแปดหกกับเจ็ดออกหกเก้าศูนย์หกมาหลักร้อย วันที่สิบเก้าเด่นสี่กับห้าออกห้าเก้าสาม ห้าหลักร้อย ยี่สิบเด่นศูนย์กับหนึ่ง ออกห้าศูนย์สี่ ศูนย์มาหลักสิบ ยี่สิบเอ็ดเด่น แปดกับเก้า เด่นตัวไหนมาหลักไหนจะมาต่อหรือไม่ นี่คือ สูตรที่สี่ครับ สูตรที่ห้าครับสูตรที่ห้า งวดที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ด งวดนี้รวย อยากจะเข้าห้อง วี ไอ พี ก็สมัครมาได้นะครับ แอดไลน์ที่เศรษฐีพันล้าน มีหลักร้อยตัวเดียวหมดแล้วก็เข้าอยู่นะ หลักหน่วยก็ได้สี่ หลักสิบก็ มีศูนย์ ออกห้าศูนย์สี่ครับ แอดไลน์มาได้ครับไม่ต้องคิด อาจารย์คิดให้ เศรษฐี พันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ นี่คือเด่นร้อยสิบหน่วยสูตรที่ห้าเด่นแปดกับเก้า สูตรที่หนึ่งที่สอง ที่สามที่สี่ นี่มาถึงสูตรที่ห้าแล้วนะครับ ได้เลขถูกใจหรือยัง ทั้งหมดมีอยู่เจ็ดสูตรนะ เจ็ดสูตร เหลือสูตรที่หกกับสูตรที่เจ็ด เอาไปจับเป็นหวยแพรก็ได้ สามตัวโต๊ดก็ดี หรือชอบตัวไหนพิเศษก็ วิ่ง เป็นข้อมูลการเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่นะครับ มีสิทธิ์ถูกรางวัลที่หนึ่ง ถ้าจะให้ง่ายกว่าเดิมก็ สมัคร เป็นสมาชิกครับ อาจารย์คัดให้หกตัวรางวัลที่หนึ่ง หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย โอเคนะครับ